สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ สวัสดีครับ เมนูวันนี้ก้อยกุ้งพี่น้อง ก้อยกุ้ง กุ้งมันตัวบ่ใหญ่ ก้อยเอาครับ แต่ผมลวกก่อนเด้อพี่น้อง นี่ลวกก่อน เพราะว่าทุกมื้อนี้กินสดบ่ค่อยดีปานใด น้ำท่าบ่คือเก่าครับ มากมายไปด้วยสารเคมี นี่ เป็นกุ้งครับ หลายเติบอยู่ครับ แต่ยังตัวน้อยอยู่ ยังบ่ทันหวาน เป็น พอดีมีคนเพิ่นดักใส่สายสิงเอามาขายให้ครับ <coughs> แล้วก็ปลาร้าขวดครับ ปลาร้าต้มเอง ปลาร้าต้มสุก ลงไปจักหน่อย บ่หลายครับพี่น้อง มันจะเค็ม ป่นกุ้งมันเทิงเผ็ดเทิงเค็ม จั่งมันสิแซ่บพี่น้อง สูตรมัน หอมพี่น้อง ถืกข้าวคั่วไปนี่ โอ้ย สุดยอด ใบมะกรูดซอยจักหน่อย คนให้เข้ากัน ซิม แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว เป็นเมนูเช้านี้ครับ กินกับยอดผักกะเดา หมากแข้ง หมากแข้งกำลังจะล้าง แตงกวา ยอดผักไทร กับลวกดอกแคครับ เข้ากันเป็นปุยเป็นขี้ เป็นปี่เป็นคุย มาเชิญพี่น้อง เชิญแซ่บนำกัน